The สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Altis เป็นรถยนต์ซีดานที่ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่มองหาความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้น จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้หลากหลายในชีวิตประจำวัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางช่วยเพิ่มความหรูหราและความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ เส้นสายตัวถังมีความปราดเปรียวและไหลลื่น ช่วยให้รถดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตและความหรูหราให้กับตัวรถ ในด้านสมรรถนะ Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หรือรุ่นไฮบริดที่ให้ความประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษ ระบบส่งกำลังแบบ ซี วี ที ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่ลื่นไหลและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น นอกจากนี้ระบบกันสะเทือนยังได้รับการพัฒนาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจตลอดการเดินทาง ห้องโดยสารภายในได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและหรูหราขึ้น มาพร้อมกับเบาะหนังคุณภาพสูงที่ให้ความสบาย ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่วยให้ภายในห้องโดยสารเย็นสบาย นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นของ Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า โดยมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ที่มีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ Lane Departure Alert with Steering Assist และกล้องมองภาพรอบคันเพื่อช่วยในการจอดรถให้ปลอดภัยมากขึ้น Corolla Altis สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษามาตรฐานของรถยนต์ซีดานระดับโลกด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและระบบความปลอดภัยที่ครบครันตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบ